ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงหนังสือดีกับ Nanmeebooks อีกครั้งนะคะ วันนี้พี่ฟ้าก็จะมาแนะนำหนังสือสำหรับน้องๆชั้นม สาม กับผู้ปกครองที่กำลังมองหาตัวช่วยในการสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มนั้นก็คือ เก้าสิบห้า แนวข้อสอบ O-NET คณิตม สาม ที่ออกบ่อยที่สุดค่ะ บอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยจัดเต็มจัดแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณครูผู้เขียนเนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นติวเตอร์ชื่อดังนะคะ ทีนี้เนี่ยข้างในก็จะมีเนื้อหาสาระให้ดูมากมายเลยนะคะ บอกเลยว่ารวบรวมเฉพาะเนื้อหาและโจทย์ O-NET จริงๆนะคะ ที่นิยมออกสอบใน ห้า ปีย้อนหลังนะคะ ไม่พอเลยถ้าเราเปิดไปที่ส่วนเฉลยเนี่ยก็จะเจอว่าเฉลยเนี่ยละเอียดนะคะ แล้วก็สามารถอ่านเข้าใจได้ด้วยตัวเองนะคะ เหมาะสำหรับให้น้องๆเนี่ยพกพาหรือไม่ก็อ่านเตรียมตัวสอบที่บ้านได้สะดวกเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูข้างในกันเถอะ เปิดมาแล้วปุ๊บ เราก็จะเจอกับนักเขียนสุดเก่งของเล่มนี้นะคะ ซึ่งก็คือครูพี่อาเธอร์ เจ้าของโรงเรียนกวดวิชาครูพี่อาเธอร์จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าประสบการณ์ด้านการสอนนะคะ เป็นติวเตอร์ตั้งแต่มหาวิทยาลัยชั้นปีที่หนึ่งค่ะ จนถึงตอนนี้เลยนะคะ ทีนี้เราเปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอว่า O-NET คณิตนะคะ อาจารย์เขาแบ่งออกเป็น สี่ บทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็นจำนวนและการดำเนินการ การวัดและเรขาคณิต สถิติ แล้วก็ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเล่มนี้เนี่ยน้องๆสามารถซื้อมาแล้วก็ทำความเข้าใจโจทย์ O-NET เลขได้เองอย่างไรนะคะ ทีนี้เนี่ยยกตัวอย่างเรื่องสมการและอสมการนะคะ โจทย์ O-NET ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เราจะเจอโจทย์ที่ว่าถ้า สอง วงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม เท่ากับ หนึ่ง ลบ สอง เอ็กซ์ แล้ว แปด เอ็กซ์ ลบ a เท่ากับ สอง วงเล็บ x บวก หนึ่ง เนี่ย เขาบอกว่าแล้ว a มีค่าเท่าไหร่นะคะ ทีนี้โจทย์เนี่ยเขาบอกมาแล้ว แล้วตรงแนวคิดเนี่ยคุณครูเขาก็จะบอกให้ดูก่อนว่าก่อนอื่นโจทย์ข้อนี้เนี่ยน้องๆก็จะต้องหาค่า x ออกมาก่อนนะคะ พอน้องๆหาค่า x ออกมาได้แล้วเนี่ยน้องๆก็จะต้องนำค่า x ที่ได้เนี่ยไปแทนค่าในสมการที่สองนะคะ พอแทนค่าแบบถูกต้องแล้วปุ๊บก็จะได้ค่า a ออกมานั่นเอง ซึ่งก็บอกเลยว่าโจทย์เนี่ยอธิบายนะคะ แล้วก็เฉลยเนี่ยอธิบายแบบ step by step นะคะ คือบอกให้บอกให้น้องๆเนี่ยรู้ก่อนว่าโจทย์อยากรู้อะไร แล้วเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อนำไปสู่เป้าหมายเนาะนะคะ บอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็น้องๆเนี่ยสามารถใช้เวลาแบ่งเวลาทุกวันเนี่ยในการอ่านเล่มนี้ให้จบภายในเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ที่เราดูข้างในนะคะ นอกจากจะรู้แล้วว่าติวเตอร์เนี่ยเป็นใครแล้วก็เนื้อหาข้างในเนี่ยดีแค่ไหนนะคะ ถ้าน้องๆหรือผู้ปกครองสนใจเนี่ยบอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ เพียงเล่มละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ